บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกลางสมัยังพักวาสกเกสุวิหารติกาบิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกูสังเคนะสัทิงปัญจามเตหิพิกูสัตเตหิสพเเฮวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันิปตตาหนติพักวันตังทัศนายพิกูสังคันจะอากโคจตุนางสุทาวาสก,กายิกานางเทวานางเอตตะ,ะโหสิ อยังโขภะวาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิกุสังเคนะสัททิงปัญจามเตหิพิกุสัตเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยพุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัศนายาภิกุสังคัญจะยานูนะมยามปีเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยยามาอุปสังกะมิตวาภควาโตสันติเกปาเจกะคาถาภาเสยยาาติ อัตโคตตาเทวตาเสยยะถาปินามะพรลวาปุริโสสามาชิตังวาภาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาตาภควาโตปุระโตปะตุระหังสุ อนโคตตาเทวตาภควันตังอภิวาตทตวาเอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังขิตตาโหเอกาเทวตาภควัตโตสันติเกอมังคาถังอาภาสิมหาสมายุปวานสเมีเทวกายาสมาคตาอาคัตตมหาอิมังธรรมสมยังทักีตาเยวะอปราชิตะสังคันติอาตโคอ布拉เทวตาภควัตโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตัตตราภิกาโบสมาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามังสุสาระทีวะเนตานนขาเฮตวาอินทริยานนระขันเตปันหิตา ตกอทโอัปราเควตาพัคขวัตโตสันติเกอีมังคาถังอภัสสิเชตวาวาคีลังเชตวาวะปริคังอินทะคีลังโอหะจัมเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจัคขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาทัคโคอัปปาริวตาภควะโตสันติเกอีมังฆาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรนางคาตาเสนะเตคมิสันติอัปายาภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปรสันติติอาทัคโขภควาพิขูอามันเตสิเยพุเยนาพิกเวทัสุโลกะทาตูสุเทวตาสันิปฏิตาหนติตถาคตังทัศนายาภิขูสังคันจะ เยปิเตภิกขเวเอเฮสุงอริตามะธานางอาราหันโตสมมาสามพุทธ,ธาเตสามปิพคกวันตานางเอตาปรมายีวะเทวตาสนิปิตาเอเฮสุงเสยยถาปิไมหางเอตระหิเยปิเตภิกขเวพ,พ,ธธพระวิสันติาอานาคตะมานธานางอาราหันโตสมมาสามพุทธ,ธา เตสามปิภควันตานางเอตปรมาเยวทวตาสันิปฏิตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตารหิอาจิคิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิกิตติสมีพิขเวเทวกายานางนามานิเทศิสมีพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาราสาธุกลางมณสิกโรธาภาสิสมีติเอวามพันเตติโคเตพิกขูภพักวะโตปัจจโสสุพะควาเอตทาทวจัก โลกามนุกาสามียถาภูมิมาตัสสิตาเฮสิตาคีริขปารังปิตตาสมาหิตาปุทูสิหวาสณีนาลมหังสาพิสามภูโนโอทัตตมนัสาสุทธาวิปัสสนนามะนาเวลาพินโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิลาวัทเวตตุอมันตยิสัทธาสาวะเกสสเนรเตเทวกายาภิกันตเตวิชานาถภิกโก เตจาอตาปามะก็ลุงสุดตวะพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานางอะมนุษานะทัศนังอเปเกสตามัทขุงสหัสังอัฏฐาสตริงสตังเอเกสหัสานังอามนุษานะมัทสุงอเปเกนัตามัทขุงทิสาสภาพุตาอหุงตัณจสพังอภิญญายะววคิตวานะจัคุมาตัตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิเขราหิอนุปุพ กัตตาสหัสสาวยาขาภูมากาบิลาวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสาศสัสสีโนโมทามนาภิก,กามุงพิกขูนางสมิติงวนาฉะสหัสสาวเหมวตายาขานานันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสาศสัสสีโนโมทามนาภิกกามุง ภิขุนางสมิติวงวนางสาตาคิราติสหัสสายะขานันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทรมานาภิกกามุงพิขุนางสมิติวงวนางอิเจเตโสรสาสหัสสายะขานันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกกามุงพิขุนางสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะศาสีโนโมทมานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงวานังกุมพิโรราชาคะฮิโกเวปุระสัตนิเวสนังพินโยนางสตาสหัสสังยะขานางปะยิรุปาสติกุมพิโรราชากะิโกโสปาขาสมิติงวานัง ุริมันจะที่สั่งราชาธาระโถปาสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปีตัสสะภาโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสิโนโมทามนาภิกกามงภิกขูนางสมิติงวนังทักคินันจะที่สั่งราชาวิรุณโหตะปาปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปีตัสสะภาโวอินทนามามหาภารา อิท <an> ิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมธมานาภิกามงพิกุนางสมิติงวนางปัชฉิมันจะที่สั่งราชาวโรปโคปัสสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปีตัสสาภาโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมธมานาภิกามงพิกุนางสมิติงวนาง ตรัญจะาที่สังราชาคุเวโรตปะสสติยาข่านางอธิปติมหาราชายสศิโสปุตตาปีตัสสะภา,าวูอินทนามามหภาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสศิโนโมธมามนาพิกามุงพิกขูนางสมิติงวนง่นัง ปุริมาทิสังทัตตารโถทักกีเนนาวิวรุทโกปัชฉิเมนาวิวรุปโขโกเวโรตระังทิสังจัตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสสาทัานทล,ละมานาอัทังสุวะเนกป,ปิลาวัทเวเตสังมายาวินนทาสาอาคูวัจณิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทูวิภูจัติภูโตสหะจัทนโนกามาเศธโวจักกิน,นุคันทุนิคันทุจกัก ปนาโทโอปะมันโยจะาเทวสุโตจาะามาตลิจิตตะเสนโนจากคันทัพโคนาโรราชาชนาโนตะโออาคูปันจากสิโคเจวะติมพารุสุริยะวัชสาเอเตจันเย,ยจาราชาโนคันทภา,าสหราชุพิโมทมาณาภิกามุงภิกขูนางสมิตติงวนัง อัฐา,าคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตชกาการพลาัสตะลาอาคูปายาคาสหายติพิยามุนาทาตารัถาจาอาคูนาคายัสสสินูเอราวันโนมหานาโคโสป,ปาคาสมิติง่านัง เยนาคราชีสหะสาหาันติทิพปาทิชาปะขีวสุทธจักขูเวหายาสาเตวันมชป,ปตาจิตตาสุปันนติเตสนามังอภะยันตานาคราชานามาสิสุปันนตโตขีมามากาสิพุทธโธสนหาหิวาจาหิอุปหหยันตานาคสุปันนาสลณะมากังสุพุทธทงังชิตาวชิระหพเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวาสะวะเสเตอิทิมันโตยัสสินู กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตจับหาราาทูนมูจีสหสตันจากพาริพุตตานังสัพเพเวโรจานามกาสันนายิตวาพาลิงเสนังลาหุพัทธมุป,ปาขับมุงสมโยุธานิพัตันเตพิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจัตเทวาปทวีจัตเตโชวายุตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจัยสสาสหะเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายัสสิโนทัศเตเตทัศธากายาสัพเพนานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโมธามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวนังเวณทูจัตเทวาสหะลีจัตอสมาจัตุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาสันทมาคูปุรกคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกคิตานขัตตานิปุรัคิตาวาอาคูมันทะวราหาการวสูนางวัสโวเสธโทสักโกปาคะปุรินทะโทท,ะทัเสเตทัสธากายาสัพเพนานาตวานนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยะศาเโน โมทมนาภิกกามุงพิกพุนางสัมมิติงวานังอัฏฐาคูสหภูเทวะชรามขิสิขาลีวะอริทากาจะโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหาธรรมมจจะอจุตตาจะาอเนชากาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทัเสเตทัสถากายาสัพเพนาน,นตะวานินโนอิทิมันโตชิติมันโตวานนะันโตยัสัสิโน โมธามนาภิกขะมงภิกขุนางสมิติวะนังสมนามหาสมนา,า,ามนุษสามนุษสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูฮารโยเทวาเฮจะโลหิตตากวาสินูปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัส,สินูทัศเศรษฐะสทากายาสภะนานตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัส,สินโมธามนาภิกขะมงภิกขุนางสมิติวะนังสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวขะณัสสะสหะโอทาตะไคหาปโมขา อาคูเทวาวิจักคณาสธรรมตาหารคชามิสกาจายาส,สินโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภีวัสติกทัศเตรษฐาสถากายาสะเพนานตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยะสิโนโมธามนาภิกาม,มุภิกขูนางสมิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากัฏกาจายาส,สินโนสำหิตากาลามาเศษฐาโชตินามาจาสวาาะเนมารณตินโนอาคูทาคูประนิมิตา ทัศเตเษทาสถากายาสัพเพนานตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะ วันตว ino, โตยัสัจเจโนมูรธมานาภิกกามมงคิกุลนางสมิติงวนางเทเตเทชวานิกายาสัพเพนานตตะว,วานิโนนามันวะเยนะอคันฉุงเงยจันเยสัทิสาสหาปะปุถัชติมัคิีลังโอคาตินะมนาสวางังทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติดตังสุพมาปละมาโตจ่ปุตตาอิธิมาโตสหะสันนังกุมาโรโอติโสจะโสปาขาสมิติงวนางสหัสสะพามะโลกานางมหาพามาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิส มากาโยยัสศิโสทศเศรษฐาอิสระอาคูปเจกะวสวัติโนเตสัญจะมชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพียภิกันเตสินเทศวิเวสพัมเกมาราเสนาภิกกามิปัสสะกันหัสสะมันธิยังเอธะคันหัตถะพันธะถะราเคนะพันธะมัทุโวสมันตาปริวารีธมาวมุจุิธาโกจินังอิติตติมหาเสโนกันหัเสนังอเปสยิปนินาตะละมหจะสรังกตวนะเทระวังยะถา สโกเมโคธนายันตัสวิชุโกตทาสโสปจุทาวติ ตังกุธโธอสยังวเสตัญจะสัพพังอภินญ,ญายาวะวคะิตวานะจากักรุมาตโตอมันตยิยศธาสาวกเกศเสนระเตมาราเสนาธิกตันตาเตวิชานาธาภิกาปูเตจกอตัตาปมก้าลุงสุดตวพุทธาสาศาสนาบิตราเคหิปการมุงเนสังลงมปิอิชายุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายศศินูโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนะสุตตาติ